เหรียญ
ครับผม
ปู่เราไปสร้างเหรียญไปอัดเหรียญไปนั่นล่ะ
โอ้อ่าเหรียญอ่าปูหลังแตกเนาะ
แม่นปู่รังแตกนั่นล่ะรุ่นนี้ล่ะจังได้ไปเลยมาเจอนี่เลยมาเจอนี่เลย
ครับผมอืม โอ้
เพิ่นก็สิเอานี่เพิ่นก็สิไปสวดเลยอยู่
ค่ะ
ปู่ลังกานั่นล่ะเพิ่นว่าไปสวดอัด
อ่าเพิ่นไปทำพิธีของเพิ่นก่อน
เออเพิ่นสิทำพิธีสวดเต็มแล้วจักสิได้จักคืนอันเต็มพันเต็มเร็วก็สิได้มาเร็วแล้วว่า
ครับผม อ่า
อืมโอ้ของดีวิเศษคักเนาะอันนี้ก็พอดีเพิ่นก็ปรากฏให้เห็นเลยแต่ลูกหลานเพิ่นล่ะผู้ผลิต
โอ้ ครับผม
อืมผู้เพิ่นเฮ็ดมานั่นล่ะก็พอดี
กับผู้ใดอ่าสนใจสั่งจองไว้
สร้างจองนำแอดมินเลยได้ได้
ก็ เออก็ทักเข้ามาเนาะครับเนาะกับเพิ่นกำลังสร้างกำลังอันนั้น
ได้มาสี่พันเหรียญก่อน
โอ้สี่พันเหรียญ
จ้า
ใคร
อ่า
ได้สี่
ไวคนนั้นได้
อ่า
เออได้สี่พันเหรียญก่อนเพราะว่าสิอันเพราะว่าเฮ็ดด่วนน่ะนะมันมันสิบ่ทันผู้ใดก็สั่งด่วนผู้ใดก็อยากได้เนาะผู้ใดก็สั่งจองหลายแล้วเด้
จองไว้ก่อนนะครับ ครับผม อืมอืมโอ้ อ่าครับผม
สั่งจองเข้ามาเลยนำแอดมินของมหาเฮงของเจี๊ยบก็ได้เออ
ครับผม
ทางเสียเอกก็ได้ทาง
ก็คือ
อืม
ให้ปู่ทำ
แม่
เออผ่านได้ผ่านได้นั่นล่ะ
พิธีให้เรียบร้อยก่อนนะครับเนาะให้เรียบร้อยก่อน
เออให้เพิ่นเพิ่นทำพิธีให้เพิ่นแล้วก่อนทั้งท่านก็สิไปสวดไปอัดเรียบร้อยไปสวดสามแผ่นดินแต่ว่าแล้วก็จังสิเอามาให้ปู่อีกเนี่ยปู่
อ่า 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 อืม ครับผม
ก็จะขึ้นหอ
ก็จังสิมารับมาขึ้นหอขึ้นห้องใหม่เพิ่นสวดเพิ่นบายให้หั่นล่ะ
เออ อ่าก็
ขอบารมีปู่หั่นล่ะอืมได้บาร
รอ รอติดตามเนาะครับเนาะรอ
ติดตามทางช่อง
รอติดตามทางช่อง
จนกว่าจะเอ่อแม่ครูเพิ่นจะเริ่ม
จังได๋จะปรากฏขึ้นยังว่าเงือดหลายยังว่าตกใจไปไอ้นาคน้อยก็หากอ้วอ้วได้เพิ่นเพิ่นเพิ่นกระตุ้นแหมเพิ่นเป็นสายนาค
อืม
อืม
เกี่ยวกับนาคเกี่ยวกับนี่ล่ะซุมองค์รักษ์เพิ่นนั่นล่ะซุมองค์รักสงรักษาเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
ครับผม
บัดนี้ไปนั่งอ้วอ้วอยู่ต่อหน้าปู่
โอ
<laughs> ปู่เททองปู่เททอง
้ เออ
ปูอยู่ปูเพิ่นอยากเว้าเลยว่าซั่น
ว่า อย่าว่าเพิ่นบ่มีชีวิตเด้อฉันมีชีวิตจิตใจเพิ่นอยากเว้าอะนะเป็นสิให้แหมมาเพิ่นเพิ่นดีใจเพิ่นเห็นปู่เพิ่นอยากให้
เอา
บ่เคยเป็นก็เป็นก็ยังว่าอืมเพิ่นเพิ่นเว้า
ก็ ก็
เออ
เออว่ะบัดเท่าบัดเท่าบัดเท่ามาแต่ทักไก่เอามาลูกเอาจานมาลูกเอา
คุณคุณสุดาทิพย์สร้อยนะปู
มาลูกมาเอาอะ
สุดา
ถือว่าจังไหนก็มา
สุดาทิพย์ซอยค่ะ
คือด่าเทคทอนเออเอาเอาเอาลูกเอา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 คือตาเทคทองทีนี้โชคไม่หลับไม่โชคไม่หมานมาเนาะเอาเรามาให้พ่อกินนะ
<laughs>
เธอของมาต่างว่าหลายเออพอเห็นเราได้รับแล้วได้กินแล้วแคบครับแคบครับแคบแน่แคบแคบแคบหินดังบัดนึง
เออ
หินดังบัดนึง
เออ
เอามันมันแห้งเติบอยู่ที่
เออ
มัน
อยู่นี่สิ
มันแห้งเติบเยอะ
น้ำชาไปละพอน้ำชาพอช่วง
เออ น้ำท่าก็ได้กินน้ำท่าก็ได้กินแค่พิ้วแค่พิ้วแค่พิ้วอะไรแล้วเอามาลองข้อกันยังวะ
เป็นจังไดเขา
<laughs> ลองพ่อ
เออเอามาลองข้อดีอยู่ได้
เออเดี๋ยวลูกสิส่งไปให้เรื่อยๆเด้อพอเด้อ
คือกันกับน้ำห้อนนั่นละเออน้ำห้อนเขาต้มใส่จ่าใส่ผังไปแค่ เอามากินจักทันอ่ะเออใครดูใครดูใครดู
จ้า
เออถามว่าที่ไม่โชคไม่ลาบมาเนาะอีพอไม่โชคไม่ลาบมาเนาะขอบุญบารมีต้อง
มีบ่เนาะพอเลยอยู่นะก็เจ็บหนักแต่ปวด
มันถือว่าได้อยู่มาว่าดีที่ได้อยู่นี่
ตอนนี้ได้อยู่บอกว่ามันก็ลูกก็ฟันดีอยู่ล่ะพ่อเออ
ไปก็สิฝันดีกว่า
ป้า
ไปนักที่ว่าได้ไปนักที่ว่าได้เออ
ลูกเรา แม่
ปาทิโท
ลูกฟันว่าสั่นมึงก็ได้เสียงเลขที่หาพ่อแม่ป้าตัว
มาอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าว่าอย่าเฝ้าที่มีหันหายโต
ฟันว่าได้
ที่มีอันหายโต
อยากกลับไปหาพ่อหลายหลายแต่บ่มีเงินค่าเครื่องบินนี่ติจังไดเนาะพ่อเอ้ย
เอาอย่าเฝ้าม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 าสิได้โตพอสิหายโตขยังมาเออ
เออ
อดเอาสักก่อน
พ่อจะสาธุ อยากกลับไป
พอจะให้เฮ็ดทางได้ยินบ่ได้ยินบ่พอจะให้เฮ็ดทางเขามา เฮ็ดทางเขา
แม่น
เฮ็ดทางเขามาเจ็ดสิบห้าเมตรเด้อลูกเด้อ
จ้า
เฮ็ดทางเจ็ดสิบห้าเมตรเจ็ดสิบห้าเมตรเจ็ด
สาธุ
แต่ถ้าได้แต่งให้ปูอยู่
สิบห้าเมตร โอ้จักบ่เจ็ดสิบห้าเมตรเออ สิได้โชคเจ้าดอกบางหันบททดสอบ
จ้า
มาหมดหลายแต่พ่ออย่าแว่นตายอย่าแว่นตายเงินแต่บ่เหลือมาทำมา
ทดสอบเงินในเงินในบัญชีคือเปิดแบงค์ผู้นี่พ่อเอ้ย
แต่การตัวพอทดสอบว่ามันเหลือหลายปานไหน
ยังไงผู้ทดสอบนักแน่
เอา เอาให้มันเจียงเจียงเราจะเอาไหม ถ้ามันบ่เจียงมันบ่ได้กว่าเออ
แย่งครับแย่งแน่เด้อพ่อเอ้ยแย่งจนสิ้นฤทธิ์เลยว่าหั่น
บททดสอบเนาะเออทดสอบว่ามีเงินหลายปานไหนเนาะพอว่าเออเอามันเจียงไปเลยพอว่า
อืม
จะเอาไหม
เอาไม่ดิพ่อ
เอาไหมได้เจ้าดอก เห็นมั้ทางบ้านพอมันไม่ใช่ขี้ตม ทางเบาดีทางเบาดีทางเบาดี
ลูก ลูกเก็บอยู่พ่อลูกเก็บอยู่ลูกกับเกี่ยงบัญชีมันเกี่ยงกระเป๋ามันแปดนี่ล่ะลูกกับสมทบไปน้ำพ่อบ่หลายลูกได้หลายลูกก็เฮ็ดหลายอยู่
ทางมันเบาดี เออว่าไปหยังว่าไปหยังหอยแข็งกันไปผู้ละหาได้ชิไปว่าไปหยังดอกเออเดี๋ยวก็ได้ดอกเฮ็ดทางซอยพอหรอกเจ็ดสิบห้าเมตรก็แล้วดอกเจ็ดสิบห้าเมตรก็แล้วดอกเด้อลูกเด้อ
จ้า
ได้เจ้าดอกได้เจ้าดอกเออ
ประมาณ
ใช้กันทางเด้อลูกเด้อ
อย่าให้ลูกอย่าให้อย่าทดสอบลูกอีกหลายเด้อพ่อเอ้ยลูกบ่มีหม่องสิไป
เออว่ะ เท่าทดสอบแล้วแต่มันเหมือดแล้ว ทดสอบอีหยังมันนี่ไม่ได้สิเป็นนี่เขาเออ
อืม
เอาพ่อที่อวยพรให้น่ะ พ่อที่อวยพรให้เด้อลูกเด้อ ได้บุญบารมีปูที่ผาขาวพอปูตาแล้วลูกเด้อเออเอาเอาให้มีถึกไม่หลับไม่ถึกไม่หมานให้เงินไหลมาให้ทองไหลมาเด้อลูกเด้อแต่ว่าอย่าเรื่องเจ็ดสิบห้าเมตรพอเด้อ
สา ธุหาพ่อลูกเพิ่นนี่
คักแน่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 
พักแค่ตอนถนนเจ็ดสิบห้าเมตรนี่พักเร็วพอ
ว่าว่าคักจังไดทางนี้จะเขตตรง แต่ต้องว่าเหตุทักกันถัดตัว เออเขาเขียนเม็ดให้บ่มีดอกเออมีแต่บ่มีเงิน
อืม
เออเขาบ่มี
นี่ถ้าลูกพอทดสอบลูกรักโคตรนึงค่ะ
เดี๋ยวต้องเอา
นี่แต่ว่า
ยกไถก่อนยกไถก่อนยกไถก่อนใต้ใต้หนังก่อเกาใต้ฮะฮะ
ใช่พอเอ้ยลูก
ฮะ ว่ายังก่อน
มีบุญวาสนาลูกไปหาพ่ออยู่ขันแม่น
ใช่เกาหลีใต้
ยกยกเกาใต้
โทษลูกมาจะ
ยกเกาใต้ ว่า
เกาหลี
เกาเกาผีใต้
เกาหลี
เกาใต้เออพอว่าพอเป็น
เกาหลีใต้ เกาหลีใต้
เออเกาเกาหนังเกาใต้ใต้ใต้ละละเออเอาเอาเอา
เกาหลีใต้ จ้าสวัสดีด้วยค่ะเด้อ
ไปไปพ่อกระดับฟังลูกเด้อลูก
เออเอาเอาเอา
จิตตะเกียบตะกิบได้เด้ออย่าให้แดงเลยเด้อกระเป๋าน่ะ
เอาเอาเดี๋ยวเด็กไม่แห้งหรอกเดี๋ยวเด็กไม่แห้งแล้วลูกแล้วเดี๋ยวเด็กไม่แห้งหรอกเอาถึงไม่ฉกไม่หลับไม่ฉกไม่หวานนี่กับลูกอธิษฐานหาพอแล้วลูกเด้อเอาเอาเอาเดี๋ยวเด็กไม่แห้งเอาเอาจังชันละลูกจังชันแล้วลูกเด้อเอา
จ้ะ
จ้า
เออเอาเขาว่าผู้ใดที่เขาว่าอีกแบบคือว่าจังไหน
คุณ
ครับ
คุณปัทมาไลเซลค่ะ คุณปัทมา
คือปัทมานะตะกุล
ครับผมพอละ
แม่ฟันดีเด้
คือเป็นตาย่านแท้
แค่ที่หา
ไลไลเซล
ไรหยังก่อไรผู้
ไล
ฟันว่า
ใดก่อ
เซล
เขา
ปัทมาไรเทว
แม่อยู่บ้านพาไปเอาปลาไปตักเอาลำ
จ้า
ปัทมาไรเทว
ได้ของคุณนึงตักเอาตักเอานี่แต่
เอา
เออถึงไม่ฉกไม่หลับไม่ฉกไม่หวานมาเนา
ปลาตัวใหญ่ๆ
เดี๋ยวครับผมอันอันนี้ด้วยครับพอละซ้ำนี่ละ
ะว่าสันว่า เออ ถึงไม่ฉกไม่หลับไม่ฉกไม่หวานมาเนาะก็ถือว่าไม่ดี
จ้ะเดี๋ยวลูกยิ้มเขาไปหาเด้อ
ครับครับ
มีเนาะปูเนาะ
ได้อยู่ดิ
โอ้สาธุ
เมื่อไรจังไหนด้วยบุญสินท่าน
ค่ะ
ด้วยบุญบารมีนะหลวงเนาะ ขอพรจากพ่อเออที่ว่าขาพ่อผู้ตาระดับทิ้งทักทิ้งที่บริเวณแห่งหนึ่งนั่นแหละ ให้เพิ่นไม่ฉกไม่หลับไม่ฉกไม่หมาผัดว่าดิเออสิได้อยู่ดักสิได้ช่วยถังอยู่ได้หลวงเด้อ ดวงดีจุ
สาธุ
เพราะเป็นอย่างหรอกเขาเข็นไม่ให้แต่ว่ามีแล้วหรอกเด้อหาที่ห้างไม่ดีได้จุดอก อธิษฐานจิตแล้วลูกอธิษฐานจิตกับหอดหรอก
จัน
ว่าที่ได้ช่วยทาง
ทา นาเทพ
เออ ได้ช่วยทอดทางตั้งว่าหลายบาท ได้ช่วยทางจักบาทเนาะเนี่ยเบิ่งกันเด้อค่าค่ายจักบาทเนาะเจ็ดทิศเจ็ดบาทบ่
จันทาเทพ หืม
แม่นอีหลี
แม่นอีหลีบ่ปู
บายเบิ่งแม่นอีหลีเจ็ดทิศเจ็ดบาทอืม ได้ช่วยพ่อทางหรือเปล่า ได้ทางหรือลูกเด้อ เอาเอาให้เยอะเด็กไม่แห้งแล้ว ไม่ฉกไม่หลับไม่ฉกไม่มา
สา
ของอีนางหนังก่อนนางปัทมา
ไล่เซล
ไรเชล ไรเชล
อืม
ว่ากะว่าว่าเป็นเอามาหลุดมา เขาพาว่ากะว่าได้คือเก้านั่นละ
คุณสมใจ
อันนี้คือว่าจังไหนก่ะ
คุณสมใจจันทาเทพค่ะ จัน
คือว่าสมใจจันท่าเทพ เออถึงไม่ฉกไม่หลับไม่ฉกไม่หมานมาเขาเข็นเว้นหายพอมีได้หลุดเด้อ ถามว่าถึงไม่โชคกับมีถัดตัวไปยังคิดว่ามีของเบิ้งพอยุคมืออย่างนี้เสียงพอเขามือบ่ได้ยินบ่ได้หรอก กินข้าวกับว่าแขกนอนกับว่าหลับ ขั้นใดเพิ่งขั้นใดเพิ่งพ่อหลับหลับโกนก้มก้ม
อืม
ว่าว่าจังฉันเออเบิ่งพอดีดีว่าฉัน แต่ว่าพอไปนั่งช่องบ่มีตะพูนอนกลม เพราะเป็นท่าปันไหนเนาะ
เออ
เออ ถามว่าถึงไม่โชคว่าน้องพอได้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  ได้อยู่แล้วเด้อ ได้เจ้าดอกเดี๋ยวมาช่วยทางถนนหนทางทางกับว่าดีวัดไปวัดมาก็ได้เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าไม่ ป่าที่เขาว่าขีดตรงมาหลายคักแท้ ได้เจ็ดสิบห้าไม่แล้วหนูเด้อ นั่นแหละแต่ช่วยค่ะ
ค่ะแม่
เออถวายถนนหนทางก็ดีว่าตลาดได้อยู่นับกันแล้วหนูเด้อตกมามือนี้ว่าเป็นเท่าๆชนะพอ
อืม
พ่อละเท่าก็เขา
เอ้าเป็นจั่งซั้นปู่
ตกมามือนี้เป็นเท่าๆนะว่าเบาข้างนั่งนั่น
อืม
แต่ว่าคือเก่า เป็นน้ำเท่าว่าว่ะเออไอ้ที่เท่าๆได้เหมือน
อืม
เออ อืม
บ่ได้บ่ได้กักบ่ปู่
มาว่าแม่นี่ตั้งเท่า
โอ้
ตั้งเท่าแต่ว่าใจหาวคือเก่า
อืม
เออแต่ว่าเป็นเท่าๆพอจังเป็นยังคือเป็นเท่าๆป่ะเออ
อืม
บ่าย่าง
ไปนับไปแก้อันนี้ว่าว่าพอได้เท่าคืนเท่าคืนเท่าคืน
โอ้
ไอ้อัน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 อีหยังก็ถือว่าอันเก๊เก๊ เท่าคืนเท่าคืนไหมพ่อเราเท่าเฮ้ย
อื
เท่าคืนไหม
ม
เก้าสิบสาธุ
อืม
เออพ่อเราเท่าคืนนะป่ะ
อืม
เจ็ด
เพราะแต่เท่าเมื่อนี้ เออแต่เก่ากับว่าเท่าป่านนี้ ป่านนี้เริ่มเท่าว่าเด็กหน่อยเขามา
<laughs>
เห็นเขาเขามารอหลายพอละเท่า
โอ
แต่กี่มันพอรอนี่
้ ครับผม
พอผู้งามก็เขาวันนี้เขาผู้งามก็พอพอละเท่าขึ้นสนามว่า
โอ้
เท่าขึ้นก็เขา
ครับผม
ว่าเออ
อืม
ไอ้ว่านกน้องน้อยพอดีน้องน้อยผู้งามครับเนาะยังกันทั้งร้องทางเนาะผัดว่าดี
อืม
ลูกไปวังไหนกันนี้เก๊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 แต่ว่าพอคือว่าเท่าขึ้นแท้
พอ
เขาว่ามันยังอีก
พอ
<laughs>
เอาหยังมาอีกผัดเท่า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 
แฟนไม่ลายบ่
เออเอาหยังมาเก่าดีเมื่อนั่นละว่าเป็นหยังดอกเออเอาเอามาเขาว่าพอถือว่าดีอยู่ดอกเออ
อืม
บุญหลายขายเน่าได้ลูกเด้อ แต่ว่าช่วยการช่วยงานพอ ไปไปมาเจ้านี่ละเบารู้พ่อกับว่าชาดอกเบาไปก็เบาเขาหมูเขาหมาไปโลด
อืม <laughs>
ว่าไม่ได้เบาเท่าหลายเบาเขาหมา
คันเพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นบ่ได้
อืม ดีแล้วละแม่หยังมาถึงถามว่าจังไหน
พอนี่อันนี้อีกนี่พอ
เออของผู้ใดบ้านนี่
เป็นบ้าย่างบ้าย่างว่าซั่น
ฮะ
เป็นบ้าย่างพะนะ
เป็นบ้าย่าง
ผู้ใดน่ะมันเป็นยังคือบ้านนาง
ชื่อว่าจั่งใดบุ
ซื้ออ่านให้ปูแหน่
เออ
ชื่อว่า
คือว่าท้องเราว่ะเออ ไอ้จักคือเป็นบ้านางมันบ่
แม่น
ว่าดวงว่าอยากตีปันไหนเด้อเด้อ มันหนักหนาแท้ลูก
อยากให้เขาเฮ็ดจั่งใดล่ะพ่อเพิ่นถึงสิคืน
ดวงนัก ติดนักติดนักปันเท่า
ติดนะ
พญากรรมน้ำจองนะลูกเออเกี่ยวกับพญากรรมน้ำจองนะลูก ถามว่าที่เช่าบ่เนาะพอเออมารักษาหนักเท่าน้องบัดอืม บ่เช่า
บ่เซาดอกว่าติพ่อ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเซา บนจั่งใดจั่งสิ สิเซา
เกี่ยวกับพญากรรมพญาแม่งนำจองลูกเออเขากำไปเลยกำ
เขากล่อมไปเรื่อย
ไปเลยกำไปเลยบาที่เขาว่าไปไกลแค่บาทรับไปไกลแค่หนึ่งคือเอาขึ้นยากแค่ไหนคิดกับว่าอยู่กับเจ้าของนะลูกเนาะคิดว่าอยู่กับเจ้าของดึงจิตขึ้นมากับขึ้นมาได้ขึ้นมาบ่ได้ขึ้นมาหนักแล้วลูกเด้อ
ไปเบิดแล้วล่ะว่าติ
เออขึ้นมาหนักคือแบบลูกบ่ได้หรอก
เฮ็ดจั่งใดก็บ่คืนดอกพ่อ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ไปบวชกับบ่ได้ปฏิบัติกับบ่ได้
ไปบวช ปฏิบัติก็บ่ได้
จิตเขาว่าอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วลูกเด้อ
ปล่อยไปตามกรรมตามเวร
เออตามกรรมเขาพยากรรมน้ำจองเลยเด้อลูกเด้อถึงเวลาต้องรับเอานั่นแหละอันนั้นก็ได้มีกฎแห่งกรรมบ่มนี่เออทำกรรมนั้นไว้ต้องรับเอาเด้อเด้อให้ผู้อื่นรับแทนบ่ได้อืมได้แต่ภาวนานั่นแหละลูกภาวนาเด้อคือถึงอยู่กับภาวนาเอาลูก
ผู้อยู่ก็ภาวนาเอาว่าติพ่อ
เออ เออยังมีชีวิตอยู่ยังมีสมองยังมีปัญญากับปฏิบัติเอาเด้อลูกเด้อผู้ใดเฮ็ดให้บ่ได้เด้อบุญเฮาเฮ็ดเอาจังไดเด้อลูกเด้อ
อืม
เกิดจากจิตจากใจเอ้ยกรรมไม่กรรมไม่นะลูกเด้อถามว่าสิช่วงสิเช่าว่าช่วงว่าเช่าเด้อลูกเด้อ
อืม
เฮ็ดจังไดให้พ่อช่อยขอบุญบารมีผู้ที่ผับขาวให้ช่อยปกปักรักษาให้ครอบครัวครอบเช่าขั้นกินน้ำมันต์แล้วสิช่วงสิเช่ากับไข้ขึ้นขั้นมาหาพ่อกับไข้ขึ้นแล้วลูกเด้อมีวิธีอยู่เด้อลูกเด้อ
ให้เพิ่นมาติพ่อ ให้เพิ่นมาหาพ่อบ่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มามาอะไร
ซะมาไกลแท้
มาบ่ได้มาบ่ได้มาบ่ได้ถามว่าเอาไปได้ชื่อกับบ่ได้คิดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้
ต้องให้อีหยังดีขึ้นสักกันจังมา
จั่งให้เพิ่นมา
เดี๋ยวพอที่รักษา
มากินน้ำมนต์พ่อเนาะ
มีวิธีอยู่
ให้เพิ่นเบิดสิบสี่มื้อนี่ซะก่อนเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังเคอร์ฟิวสิบสี่มื้อ
มีวิธี ให้ไม่วิธีอยู่พอไม่วิธีอยู่ได้ลูกเด้อเออนั่นแหละ
อืม มีวิธี
เออว่ามันกินแต่น้ำมันดอกมีหลายอย่างนั่นแหละเออ
อืม
อาญากรรมน้ำต้องทำไมว่าขอขมาลาโทษทำไมว่าแปลงขันผู้ละหลายอย่างเออท่านบอกว่ากับว่ากูแล้วลูกเด้อบอกเขาเด้อ
สาธุ
เออบอกเขาบอกเขาบอกเขาอืมอันไหนถามอีก
อันปูอันอันแม่แซ่บอันนี้เพิ่
แม่แซ่บแม่แซ่บ
ปู่
น เอฟ ซี เพิ่นร่วมบุญนำปู
อันนี้ เอฟ ซี มาร่วมบุญนำพ่อ
ที่มหาเฮงผ้ามวล
เอ็กที่มหาเฮงมหาเฮงเอ็กที่มหาเฮงตักเจี๊ยบหนึ่งหกหกห้า
มหาเฮง
หนึ่งหกหกห้า
หกคือหลายตัวแต่ละ
หนึ่งหกหกห้าเขียนหนึ่งหกหกห้าเขาว่า
อ๋อ
เปลี่ยนชื่อมัน
อืม
<laughs> เปลี่ยนชื่อให้เจี๊ยบใหม่ติพ่อ
เออ เออหัน
ดีนะว่าเป็นหนึ่งหกหกเก้า
หันไม่เถิกไม่ดาบไม่เถิกไม่หวานนะลูกเด้อเป็นบุญบารมีปูที่ประคาวปูคุ้มปูตาปูบุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าช่องเป็นสักขีพยานปาลูกหลานได้รู้บุญร่วมทาง ทั้งพุทธศาสนา ให้ได้กินได้ทานน้ำกัน ให้หอยแข็งกันไป มาเถ่าแท่นอมือมาเถ่าแท่นอ
อื ม
ก็คือเบาชาก็เก่าเนาะแต่ถ้าเถ่ามาแล้วเบาชาก็เก่า
อืม
แต่ว่าให้เบาเร็วคือเก่า
อืม
เขาว่าเขาว่าลูกเนี่ย พอได้คอยเบา เบาเร็วว่าได้ นั่งหนักนอนตกว่ามือนี้เล็กเถ่า
อืม
โอ้เรียกเรียกคือเก่า
อีพ่อเฒ่า
เออมีคือว่าแช่งคิ้วพอเนาะ
พ่อเฒ่า
<laughs>
มันไม่นุ่มรอเขามากเนาะ
อยู่ไสล่ะพ่อ
พ่อก็ได้เถ่า
นึกออกแล้ว
เห็นหนังบ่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 
อืม
ตาว่าเห็นหูเห็นไปวะเนี่ย
เห็นไอ้นุ่มรูปรอบ่ เห็นรูปรอไป
เห็นอยู่พ่อมันหยังบุเนี่ย
เห็นคนรอบ่ คนรอ มาหงำพอเหมือนได้เถ่าค่ะ
อ๋อ
มาคักมันแอแท้
อืม
ตกว่าเมื่อนี่ละเถ่ายังวะเออแต่เอาว่าเถ่าไป เอ้ยเบากับเบาชาก็เก่า
พ่อ
บ่คือเก่านี่
พ่อลูกลูกสิได้เฮ็ดประตูหน้าบ้านซอยพ่อบ่
ว่าจะเฝ้าเทศอ่ะเออใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆสักก้อนไปเฮ็ดเหมือนกันละหันพ่อเสียเฮ็ดไปเฮ็ดเหมือนกันละ
เฮ็ดให้มันแล้วซะเปียงพ่อ
แล้วกับว่าท่านได้หรอก ถนนว่าท่านแล้ว
ตีจากหวานเนี่ยนะ
ให้
ไอ้ทางมันแล้วสักก้อน
ให้เฮ็ดหนทางเนาะพ่อเนาะคันว่าจั่งซั้น
ขั้นทางมาแล้วขีดตรงกับพ้องใช้สัตว์ตัว
ให้ได้ร่วมสร้างเนาะพ่อเนาะ
ว่าหูจักหนังบ่ เอ
ให้ได้ร่วมสร้าง
อถือได้จุดอกได้จุดอกเขาถือให้จุดอกเออใจเย็นๆ ใจเย็นๆนั่งเล่นหมาตัว
ใจเด่น
นั่งเรียนมา
พ่อ
นั่งใจเย็นๆเป็นหมาแบบปุ้มปุ้ยมันคือแบบปุ้มปุ้ยนี่
พ่อ สิใส่ชื่อติผู้ขาว่าสิให้คุณเงินคุณทอง
คือแบบ บ่บ่คือแบบปุ้มปุ้ย
โอ้มักบักปุ้มปุ้ย
มันปุ้มปุ้ยนะมันยังปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ย
มันยางหลังหลานอ่างอ่างนั่น
พ่อกะเอิญได้ปุ้มปุ้ยเอ้ย
อ่าปุ้มปุ้ยกับปุ้มปุ้ยกันวางซั่น
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อเอารับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางอ่าสังเกตบ่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะอ่า ระยะทางเนาะครับเนาะเจ็ดสิบห้าเมตร เนาะ ตามนั้นครับผมอ่าสังเกตเบิ่งอ่าวิเคราะห์เบิ่ง แล้วอ่าเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดก็เห็นยับดูนะครับเด้อ อ่าแต่ว่า ก็พิจารณาเบิ่งคือกันนะครับเนาะอ่าเจ็ดเจ็ดนี่ก็ได้ยินแอดมินก็ได้ยินคือกัน แล้วก็ว่าปู่ที่ว่าเฒ่าแท้ เฒ่านี่หมายความว่าจั่งใดเนาะครับเนาะผู้เฒ่าผู้เฒ่าบ่ ผู้เฒ่าหรือว่าจั่งใดเอาวิเคราะห์เบิ่งเนาะครับเนาะผู้เฒ่าเขาเขาเจ้าว่าเป็นน้ำหยัง เอา เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับเด้อ อ่าทางช่องบ่ได้สนับสนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น อ่า นะครับเนาะเอามักชอบจังลงทุน อ่าบ่มักกับพานสำหรับคลิปนี้ครับผม อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กันด้วยครับเด้อมหาเฮง ม่วนชื่น สวัสดีครับ